รายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทย เรื่อง การออกแบบหน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการท้องถิ่น และแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เรื่องประเกือมของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยนางสาวมุทิตามาพบ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนแร่วิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเกือม เป็นองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านศิลปะการออกแบบเครื่องประดับของอำเภอขวาวสินรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ที่สะท้อนอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม และมักใช้ในพิธีกรรมสำคัญ การเรียนรู้เกี่ยวกับประเกือมไม่เพียงช่วยให้นักเรียนเข้าใจรากเหง้าทางวัฒนธรรมของตน แต่ยังพัฒนาทักษะด้านศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์ และการทำงานร่วมกัน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่ลึกซึ้ง ผู้จัดทำได้ออกแบบหน่วยการเรียนรู้เรื่องประเกือมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยใช้แนวทางการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ซึ่งเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม ฝึกคิด วิเคราะห์ ฝึกฟัง และฝึกพูด ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ทำให้เกิดความเข้าใจอย่างเป็นระบบ และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในบริบทจริง จากการสำรวจและการศึกษานวัตกรรมที่นำมาใช้พัฒนา ผู้จัดทำจึงเล็งเห็นความสำคัญขององค์ความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น และทำให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน สิบเจ็ด คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดความภาคภูมิใจในเรื่องประเกือม ผ่านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เนื่องด้วยมีความสอดคล้องและเหมาะสมที่จะสามารถกระตุ้น ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น มีทักษะ สามารถเข้าใจบทเรียนได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้น ผู้จัดทำจึงเลือกใช้รูปแบบการสอนดังกล่าว เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่เป็นระบบ และเกิดความภูมิใจ อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เป็นอัตลักษณ์ประจำถิ่นของตนต่อไป วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่ง เพื่อบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่น ร่วมกับรายวิชาภาษาไทย สอง เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องประเกือม ผ่านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนแร่วิทยา สาม เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่น และร่วมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชุมชน เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนแร่วิทยา จำนวน สิบเจ็ด คน เข้าใจถึงที่มาความสำคัญของประเกือม โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร้อยละ แปดสิบ ขึ้นไป เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนบอกความหมายของประเกือมได้ถูกต้อง สามารถอธิบายวิธีการทำประเกือมตามขั้นตอน และสามารถพูดสรุปใจความสำคัญได้ครบตามประเด็นสำคัญ รวมถึงการเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่น และเผยแพร่วัฒนธรรมประจำถิ่น ผ่านกิจกรรมในโรงเรียนและชุมชน ขั้นตอนการดำเนินการวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การดำเนินการออกแบบหน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการท้องถิ่น และแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เรื่องประเกือม ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้ดำเนินตามวงจรเดมมิง วงจรการทำงาน พี ดี ซี เอ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพ โดยขั้นตอนการออกแบบหน่วยการเรียนรู้มีดังต่อไปนี้ P Plan การวางแผน โดยเริ่มจากการวิเคราะห์หลักสูตร และมาตรฐานการเรียนรู้ ศึกษาตัวชี้วัดและผลลัพธ์การเรียนรู้ของกลุ่มสาระที่เกี่ยวข้อง ระบุขอบเขตของเนื้อหา เช่น ประวัติความเป็นมา วัสดุอุปกรณ์ วิธีการทำและแนวทางอนุรักษ์ประเกือม ศึกษาบริบทชุมชน โดยเริ่มจากการสำรวจแหล่งเรียนรู้ เช่น ปราชญ์ท้องถิ่น ศิลปินพื้นบ้าน หรือหน่วยงานที่สนับสนุนเรื่องประเกือม วิเคราะห์ความสำคัญของประเกือมในชุมชน ออกแบบแนวทางบูรณาการข้ามวิชา ในรายวิชาภาษาไทยได้กำหนดเรื่องที่จะสอนได้แก่การพูดสรุปใจความสำคัญ เนื่องจากพบตัวชี้วัดที่สอดคล้องกับเนื้อหา และโครงสร้างรายวิชาที่ปรากฏในหลักสูตรสถานศึกษาของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนแร่วิทยา ออกแบบกิจกรรม การเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และกำหนดวิธีการประเมินผล D Do การลงมือดำเนินการ โดยการนำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้ออกแบบไว้นำไปใช้ในห้องเรียน โดยกระตุ้นความสนใจของนักเรียนในขั้น Engagement โดยใช้วิดีโอหรือภาพประกอบเกี่ยวกับการแสดงประเกือม ตั้งคำถามเชิงกระตุ้น เช่น ประเกือมเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนไทยอย่างไร การลงมือปฏิบัติการเรียนรู้ โดยให้นักเรียนเรียนรู้จากปราชญ์ท้องถิ่นหรือศิลปินพื้นบ้าน มีการฝึกพูดอธิบายวิธีการทำประเกือม และฝึกฟังเพื่อสามารถสรุปใจความสำคัญได้ถูกต้องตามประเด็นสำคัญ มีการสร้างชิ้นงานและการนำเสนองานผ่านชั้นเรียน C. Check การตรวจสอบและการประเมินผล จากการใช้แผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ภายในห้องเรียน หลังจากนั้นจะเกิดการประเมินผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน โดยมีการใช้แบบทดสอบความเข้าใจเรื่องประเกือม การใช้ใบงาน ประเมินทักษะปฏิบัติ คือการพูดสรุปใจความสำคัญ โดยใช้เกณฑ์รูบิกสกอร์ การประเมินกระบวนการเรียนรู้ มีการสำรวจความพึงพอใจของนักเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมที่เกิดขึ้น และสะท้อนผลการเรียนรู้ Reflection ซึ่งให้นักเรียนได้สะท้อนผลหรืออภิปรายในกลุ่มว่าได้เรียนรู้อะไรจากการศึกษาเรื่องประเกือมบ้าง A. Act การปรับปรุงและพัฒนา โดยปรับปรุงกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งหากพบว่านักเรียนยังขาดความเข้าใจ อาจเพิ่มสื่อการเรียนรู้ เช่น อินโฟกราฟิก หรือว่าเกม หากกิจกรรมบางอย่างไม่ดึงดูดความสนใจ อาจปรับเปลี่ยนเป็น Game-Based Learning การใช้เกมและการแข่งขัน เพื่อดึงดูดและกระตุ้นผู้เรียนมากขึ้น มีการขยายผลและต่อยอดการเรียนรู้ โดยให้นักเรียนจัดนิทรรศการหรือแสดงประเกือมในงานโรงเรียน หรือสร้างเครือข่ายกับชุมชน เพื่อพัฒนาแนวทางการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ผลการดำเนินงานหรือประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน จากการออกแบบหน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการท้องถิ่น และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เรื่องประเกือม ส่งผลต่อผู้เรียนในหลายด้าน ดังนี้ ด้านความรู้ นักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติความเป็นมา ความสำคัญ และวิธีการทำประเกือม นักเรียนสามารถวิเคราะห์แนวทางการอนุรักษ์ และพัฒนาประเกือมให้คงอยู่ต่อไป ด้านทักษะ นักเรียนสามารถพูดสรุปใจความสำคัญจากเรื่องที่ฟังและดูได้ถูกต้อง นักเรียนมีทักษะการทำงานกลุ่ม และการนำเสนอผลงานต่อที่สาธารณะ ด้านคุณลักษณะและทัศนคติ นักเรียนเกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย นักเรียนมีความภาคภูมิใจในรากเหง้าของตน และสามารถถ่ายทอดความรู้ให้ผู้อื่นได้ นักเรียนพัฒนาความมั่นใจในการแสดงออกและการสื่อสารต่อสาธารณะ ปัจจัยความสำเร็จ ปัจจัยด้านการบริหารจัดการ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารโรงเรียน ผู้อำนวยการและคณะกรรมการสถานศึกษา ที่ให้การสนับสนุนทั้งงบประมาณ เวลา และทรัพยากร รวมถึงการมีส่วนร่วมของครูทุกกลุ่มสาระ เพื่อให้เกิดการบูรณาการความรู้ข้ามวิชา ปัจจัยด้านการเรียนการสอน มีการใช้แนวทาง Active Learning จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ลงมือทำ คิดวิเคราะห์ และสร้างสรรค์ผลงาน มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ใช้วิธีการประเมินแบบ Rubric Score Reflection และ Peer Evaluation ปัจจัยด้านนักเรียน นักเรียนมีความกระตือรือร้นและสนใจการเรียนรู้ กระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมโดยใช้กิจกรรมที่น่าสนใจ เช่น การพูดสรุปใจความสำคัญ บทเรียนที่ได้รับ การออกแบบหน่วยการเรียนรู้เรื่องประเกือมครั้งนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยให้นักเรียนเข้าใจศิลปะวัฒนธรรมไทย แต่ยังเป็นแบบอย่างในการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปปรับใช้ในบริบทอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ และรางวัลที่ได้รับ การรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ